ฟังนะ หยุดโทษโลก แล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนมัน ในวันที่ทุกอย่างรอบตัวพังทลาย ในวันที่คุณรู้สึกเหมือนโลกกำลังลุมซ้ำ งานไม่ดี เงินไม่พอ ความสัมพันธ์พังทลาย คำถามหนึ่ง มักดังขึ้นในหัวของใครหลายคน ทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่โลกที่ทำแบบนั้นกับคุณ แต่เป็นคุณเองที่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น และนี่คือสามบทเรียนที่อยากจะให้คุณจำขึ้นใจ หนึ่ง ปัญหาการโทษปัจจัยภายนอก ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ แต่มันคือการรับผิดชอบทั้งหมดในชีวิตของคุณ แม้ในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำให้มันเกิดขึ้นโดยตรงก็ตาม สอง กับดักแห่งการไม่รับผิดชอบ การไม่รับผิดชอบเหมือนคำโกหกของปีศาจ มันไม่มาหลอกคุณด้วยความกลัว แต่มาด้วยความสบาย มันกระซิบว่า มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอก มันเป็นเพราะคนอื่น คุณก็พยายามแล้วไง แต่ทุกครั้งที่คุณเชื่อคำกระซิบนั้น คุณกำลังยกพลังในการเปลี่ยนชีวิตให้กับคนอื่นไปทีละนิด มันเหมือนยาพิษที่ค่อยๆซึมเข้าสู่กระแสเลือด ทำลายระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และศักดิ์ศรีของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว จนวันหนึ่งคุณจะลืมไปเลยว่า คุณคือเจ้าของชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา สาม ทางออกเริ่มที่ตัวคุณ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่มันขึ้นอยู่กับคุณ ไม่มีใครจะมาช่วยสร้างชีวิตให้คุณ ไม่มีใครมาลากคุณขึ้นจากความมืด เพราะไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตคุณได้ ยกเว้นตัวคุณเอง การตัดสินใจเลิกโทษคนอื่น และเริ่มรับผิดชอบทุกอย่าง มันอาจจะโหดร้าย มันอาจจะเจ็บปวดเหมือนการทำคีโม แต่ความเจ็บนั้นคือสิ่งที่จำเป็น เพื่อขจัดมะเร็งแห่งข้อแก้ตัวออกจากระบบชีวิตของคุณ ความเจ็บปวดมันจะช่วยให้คุณเติบโต เพราะเมื่อคุณเริ่มรับผิดชอบทุกอย่าง คุณจะเริ่มเห็นพลังในมือของคุณเอง พลังในการเปลี่ยนแปลง พลังในการสร้าง และพลังในการลุกขึ้นใหม่ ชีวิตให้สิ่งที่คุณคู่ควร ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ เมื่อคุณมองชีวิตแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวัง อย่าโทษว่าเพราะโชคไม่ดี อย่าบอกว่าเพราะคนอื่นได้โอกาสมากกว่า แต่ให้พูดกับตัวเองว่า ฉันยังไม่ได้ลงมือมากพอที่จะคู่ควรกับสิ่งนั้น เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่แค่อยากได้ แต่มันให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำจนคู่ควรกับมันจริงๆ เมื่อคุณเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาแบบนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยน เพราะคุณไม่รออีกต่อไป คุณจะเริ่มลงมือ และคุณจะสร้างเส้นทางของตัวเอง จำไว้ว่าไม่มีใครขโมยพลังจากคุณไปได้ ถ้าคุณเลือกที่จะรับผิดชอบมันทั้งหมด